สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุภูสุคนเนาะครับเนาะครับครับมื้อนี้ก็ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็มีแนวทางนะครับเด้อครับ แนวทางก็มื้อนี้ก็ เป็นวันพระเนาะครับเนาะวันพระครับแปดค่ำแล้วครับ ขึ้นแปดค่ำครับ ก็เป็นเดือนหกอยู่ครับ ครับสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ มื้อนี้ก็มาต่อครับตามต่อปู่ตาผ้าขาวนะครับเด้อครับ สำหรับสุดต้องวดก็ได้มาจุดธูปเทื่อหนึ่งแล้วครับมาแก้บนเนาะครับเนาะครับ ปู่ตาผ้าขาวเพิ่นก็บ่ให้เห็นชัดปานใดเนาะครับเนาะได้แต่หกกับสอง ครับงวดนี้เขามาขอเพิ่นอีกครับ ขอเน้นๆย้ำๆเลยครับให้ เอฟ ซี เบิ่งครับ ก็มั่นใจตัวนี้แหละครับครับงวดที่แล้วก็คือสิมีผู้โชคผู้หมานเนาะครับเนาะครับ สำหรับตัวเลขงวดที่แล้วค่ะ หนึ่งสี่ศูนย์ครับ จับเหรียญสี่ศูนย์ศูนย์สี่ครับแค่นี้ครับจบ ครับสำหรับผู้ตาผาขาวด้วยครับเด้อครับ ครับ มือนี้ก็มาเน้นครับชุดเน้นของปู่ตาผาขาวด้วยครับเด้อครับมาขอครับ มือนี้ครับมีโอกาสเนาะครับเนาะวันพระใหญ่ครับ วันพระพอดีพอดีแหละครับ ครับ ครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันเด้อครับเด้อบาดนี้ครับ ครับสำหรับเลขธูปปู่ก็มาให้ตัวเก่าคือเก่าครับ หนึ่งห้า หนึ่งห้าแปดนาะครับเนาะ เป็นหนึ่งห้าแปด ครับก็เขียนนำกันเนาะครับ สำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับ ครับพิจารณาเบิ่งครับสำหรับผู้มักล่ะครับผู้คัดกับพานนะครับเด้อ ครับ สำหรับตัวเลขงามๆบ่เห็น เพิ่นบ่บอกมาทางนี้
ของมันบ่
เฮ็ดจังไดก็บ่เห็น ครับผู้ใดเห็นก็คอมเมนต์มาได้เลยครับเด้อครับทาง เอฟ ซี ก็ได้ ครับตัวเลขงามๆอย่าเอาแต่ผู้เดียวครับ เผยแพร่เด้อครับเด้อครับเผยแพร่ แชร์ไปเรื่อยๆครับ ก็อาจสิเห็นเนาะครับเนาะบางท่านก็อาจสิเห็น
ค่ะเลขธูป รอบนี้ก็จะเป็น หนึ่งห้าแปดละค่ะ ตัวเลข งวดนี้เพิ่นให้เห็นสามตัวอยู่ค่ะ แต่ตัวเลขก็สิอยู่ข้างๆ เอียงเอียงจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ถูก แต่ตัวเลขก็ยังชัดอยู่ดอกค่ะหนึ่งห้าแปด สามตัว
โอ้บ่เห็นอีหลีนำต้นโพนี่
ช่วงช่วงหลังหวยออกที่เจลำไยมามาหาเพิ่นเอาของไหวมาไหวเพิ่นหลังสี่ศูนย์ ได้น้ำเพิ่นล่ะค่ะ เจลำไย
แป้งมาทานี่เป็นหยัง
เจลำไยมาจุดธูปได้น้ำเพิ่นหกสองค่ะ
ครับ
บัดนี้ก็ได้แนวทางของเพิ่น
โอ้ผู้ใดกำลังไหลเข้ามานะครับ
เบิ่งแนวทางตัวเลขนำกัน
ครับหาตัวเลขเด้อครับเด้อครับ
งวดที่แล้วก็ได้นำเพิ่นเต็มๆล่ะค่ะเพิ่นให้งามงามค่ะ งวดนี้ก็ให้โชคให้หมานอีกคือเก่าเด้อปู่เด้อมาขอแนวทาง หลังหวยออกมีของมาไหว้คือเก่าล่ะค่ะปู่
อืม
ได้
งวดที่แล้วเนี่ยก็เข้าเต็มๆเด้
พวกศูนย์สี่มันออกศูนย์สี่ห้าศูนย์
สั่ง
บ่
สี่
นี่บ่เบิ่งธูปนี่แหมท่านเห็นจุดธูปอยู่
ก็จุดธูปก็ขอเพิ่นนั่น
แค่จุดธูป
บ่ที่ทุ่ม
ล่ะ
ขอเพิ่นเออนั่นล่ะ
นี่บ่
เออ
สามดอกบ่เฮ้ยเฮ้ยดอก
บ่แล้วจุดธูปนี่แหมธูปตัวเลขแหมตุ้ย
ว่าใช้ใช้ตัวไหนครับ
นั่นเด้ก็เบิ่ง
โอ้
เบิ่งเอาไปโชคไปหมานตัว
นี่บ่
เออนั่นล่ะ
เออนั่นน่ะอี
เห็นเห็นเป็นตัวใด เห็นว่าธูปตัวนั้นน่ะ
ธูปเลขขอเพิ่นได้สามตัวงวดว่างหันงวดนี้เพิ่นสิให้หมานคือเก่าบ่ก็ให้หมานเด้อปู่เด้อ
อืม เออ อืม อืม
ลูกหลานมัก เฮ็ดมาสร้างอยู่นี่ละผู้ใดก็ได้
งวดที่แล้วเต็มๆเลยเด้อ
พึ่งพาอาศัยลางเทื่อก็ส่องนำต้นโพธิ์เพิ่นให้เพิ่นก็เห็นอยู่
อืม เออ
เดี๋ยวเห็นแล้วเดะล่ะเนี่ยหม้องขาวๆจั่งซั้น
อืม นั่นเลขธูปจุดไว้น่ะ
ให้ป้าหน่อยมาส่องเพิ่นก็ได้เก้าศูนย์เต็มๆเพิ่นก็ซื้อถูกบ่เคยถูกเลขจักเทื่อดีใจว่าอั่นยายหน่อยก็ได้
เออสึก อืมนั่นแหล้ว
ผู้ใดมาใหม่ขอเพิ่นได้อยู่จั่ง
ไปลังไปลังมีอยู่
แปดลางยังอยู่ติ
ครับ อันว่าหนึ่งหาแปดไปลังยังอยู่
โอ้ แปดยังอยู่เนาะ
ไปยังเหลืออยู่
อืมแต่ว่าหนึ่งห้าครับ
หนึ่งหา
หนึ่งห้าคงที่
พู้นน่ะผู้หนึ่งมาส่องเบิ่งนำอยู่ทางหลังพู้น
เว้ยนี่แหละเพิ่นนี่เองเพิ่นหนึ่ง นี่เด้มาให้กับมาเบิ่งสิเบิ่งหยังล่ะนี่
โอ้ โอ้ ผู้นี้ติเอา
ฮะ
ครับนี่ก็เป็นเลขหนึ่งห้าแปดนะครับเด้อครับ
สิเบิ่งหยังล่ะเพิ่นนี่ก็ได้
เบิ่งไปนำกันงามๆ
อ้าว ที่อยู่ต้นโพธิ์ต้นไม้
ครับเอาสุดท้ายแล้ว
อืม
ส่องมาอีก
โค้งสุดท้ายของปู่ครับ งวดนี้เอาไปโชคไปมัน
งวดที่แล้วปู่ก็ให้งามงามงวด
นะ นะ
อืม
นี้ก็ให้มันหมานเด้อปู่เด้อลูกหลานเขามาเบิ่งมาส่องนำกันก็ให้ได้นำกันล่ะ
ครับ เอา
เบิ่งเบิ่งสิเอาเครื่องไปซ่อมบัดนี้
ผู้นี้ก็มาซ่องเบิ่งครับนี่ครับนี่บ่นี่
เออเบิ่งสิเอาเครื่องไปซ่อมบัดนี้
เออเอาไปตุ้ย
ไปบัดนี้
เออเบิ่งนี่ผู้นี้ก็มาซ่องเบิ่งเลข ครับ เอานี่ครับ เป็น เจ้าที่เพิ่นล่ะครับนี่ครับ เจ้าที่เพิ่นมาซ่องเบิ่งเลขเนาะครับเนาะครับเอา
ค่ะส่องเบิ่งนำกันเด้อค่ะเด้อทางเอฟซีเพิ่นเข้าใจเนาะค่ะเนาะ
ได้ตัวใดแน่เนาะบัดนี้
ผู้ใดเข้ามาแล้วเข้ามาส่องแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปนำกันเด้อค่ะเด้อสิได้เห็นนำกันหลายๆคนค่ะ
อืม ครับตัวเลขก็
อาจจะมีหาอยู่ค่ะเห็นหา
ครับ ตัวเลขเนาะครับเนาะก็เบิ่งไปนำกันเรื่อยๆครับครับ มีงัวน้อยตัวหนึ่งมานำครับ ก็เป็น
มีหาล่ะค่ะ
เจ้าที่เพิ่นล่ะครับ
งวดนี้เห็นเป็นหาอยู่ในต้นโพธิ์เพิ่นก็เป็นเลขหามีหาตัว หาตัวหนึ่งล่ะค่ะ มี
ครับปู่ตาเพิ่นสิให้ตัวใดแน่เนาะบัดนี้ ครับตัวเลขก็เห็นนำกันเนาะครับเนาะครับ ก็ตอนนี้ก็เจ้าของที่เพิ่นก็ได้มา
ค่ะเจลำไยมา
มาเบิ่งนำล่ะครับ
น้ำกันเรียบร้อยแล้วบ่หลายก็สิ
คือว่าเพิ่นมาเบิ่งว่า ปู่ให้ตัวใดแน่เนาะ
ลา แค่นี้เด้อเจ้าที่เจ้าทาง
แม่นบ่ครับ ครับ สำหรับตัวเลขครับหนึ่งห้าแปดนะครับเด้อครับ
ให้ ชัดเจนล่ะ
เอาไปโชคไปหมานไปร่ำไปรวยครับ
ให้มาคน
ปู่เพิ่นให้มาแล้วครับ
ที่เขามาเอาตัวเลขคือกัน
ครับ ตัวเลขงามๆนะครับเนาะครับเอามาตอนมาฝากครับ
อย่าลืมเด้อค่ะเด้
ปู่ตาผ้าขาวเด้อครับเด้อครับงวดที่แล้ว
อ โชคได้มาน้ำกันดอกมื้อนี้
หนึ่งสี่ศูนย์ครับ งวดนี้ครับ มาใหม่ครับสำหรับตัวเลขครับ ครับ สำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับมีความเสี่ยงแหละครับครับพิจารณาเบิ่งครับ อันนี้เป็นความเสี่ยงของส่วนบุคคลครับ ตัวเลขงามๆครับ อันนี้ก็บ่มีความสุขหรอกครับ ครับเพราะว่า เจ้าของที่เพิ่นครับ ครับ ครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลครับ สำหรับผู้มักนะครับเด้อครับ จับไว้ครับลอตเตอรี่หาเบิ่งครับ สำหรับผู้มักผู้คัดกับพานนะครับเด้อครับทางช่องก็เสนอเป็น เพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงแหละครับครับอันนี้เป็นความเชื่อเด้อครับเด้อครับ ตัวเลขงามๆเนาะครับเนาะเอามาตอน เอฟ ซี สุผู้สุคนนะครับเด้อครับ สาธุสาธุปู่ตาผ้าขาวครับงวดนี้เพิ่นสิให้สามตัวแตกครับ เพิ่นจับบ่ถืกเนาะครับเนาะงวดที่แล้วเพิ่นจับไปหา เอ้ยเพิ่นจับไปหนึ่งครับ งวดนี้หนึ่ง ห้าแปด มาเต็มเต็มเน้นๆเนาะครับเนาะครับ
หนึ่งห้าแปดงามเด้หนึ่งห้าแปดนะสวยเด้
เออเลขตัวนี้งามครับ
เลขงามเด้อย่าลืม
เออเลขงามครับหนึ่งห้าแปด
จับไปเลยเนี่ย
เออ
หนึ่งห้าแปดเดี๋ยวจะไปหาไว้อยู่
เลข เลขหนึ่งห้าแปด ลอตเตอรี่นะครับเด้อหาเบิ่งลอตเตอรี่ครับ
เดี๋ยวจะไปหาไว้อยู่งวดที่แล้วเจลำไยก็ได้น้ำเพิ่นนั่นล่ะ
หนึ่งห้าแปดครับ เออโอ้งวดที่แล้วเจลำไยได้ติโอ้ได้
ได้ตัวเพิ่นให้หนึ่งสี่ศูนย์ก็เลยไปหา เอาไว้อยู่เลขสี่ศูนย์
เออสี่ศูนย์ศูนย์สี่ เออสี่ศูนย์ศูนย์สี่เนาะครับ
เป็น เลขกัน น้ำบ้านเพิ่นนั่นละไทบ้านเพิ่นขายให้ก็เลยได้น้ำเพิ่น
เออ เออ เลขหน่อยๆเนาะเลขสำหรับเลขปู่ตาผ้าขาวครับบ่มีหยังมากมายครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็สิได้ลาพี่ลาน้องนะครับเด้อครับ ครับ ครับพอกันไหมนะครับเด้อคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ครับ กดติดตามไว้ครับ ครับเน้นๆครับมืออื่นมือฮื้อเนาะครับเนาะวันที่หนึ่งครับครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายละครับทางช่องก็สิได้ลาพี่ลาน้องครับ ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ